ครับสวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกๆท่านท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคน พบกับผมบ่าวธงเมืองศรี Auto Car ที่โชว์รูมศรีสะเกษทีทีออโตโมบิลวันนี้นะครับบ่าวธงเมืองศรีนัดลูกค้านะครับมาจองรถ Mazda BT-50 คันนี้นะครับส่วนรถเยอะมากเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรานะครับไปรอพบลูกค้าพร้อมกันเลย ไป วันนี้นะครับรอ FC มาจองรถนะครับ Mazda BT-50 มาถึงหรือยังเอ่ย มาแล้วนะครับไอ้สวัย เต็มยศเลยนะครับวันนี้มาดูรถใหม่ ลูกค้านัดนะครับ สวัสดีครับไอ้ มามึงรถนะครับมีนอมาจองนอ โอ้เชิญไอ้สวัยนั่งก่อนครับผม นั่งก่อนเดี๋ยวผมแนะนำข้อมูลเบื้องต้นนะครับตามโบรชัวร์ก่อนแป๊บนึง ขออนุญาตติดไมค์นะครับ ไอ้สวัยรับเครื่องดื่มยังครับ
กาแฟก็ได้ครับ
กาแฟอ้วนติ้นน้ำเปล่า
กาแฟก็ได้ครับ
กาแฟเนาะร้อน
แค่ร้อน
โอเค น้องๆกาแฟร้อนให้ลูกค้าพี่หน่อยครับ เดี๋ยวรอประมาณ5 นาทีนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือรถที่พี่สวัยสนใจเนาะไอ้สวัยภาษาอีสานเฮานะครับ เป็น Mazda ตัวท็อปนะครับของเกียร์ manual สีน้ำเงินกันบลูคือคันนี้เลยนะครับนี่คันนี้
ครับ
ระบบความปลอดภัยขั้นสูงมี blind spot มี RCTA นะครับเบาะปรับไฟฟ้า push start จอกลาง 9 นิ้วเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือผมให้ส่วนลดไอ้สวัย ฟรีดาวน์ 25% นะครับ 253,000 บาท ถ้าจองมานี่ผมติดกล่องบันทึกอุบัติเหตุให้เลยนะครับ ให้พิเศษถือว่าให้ FC แล้วกัน เนาะ ความปลอดภัยขั้นสูงมี blind spot กับ RCTA นะครับตรงนี้ นี่ ประหยัดน้ำมันแห้งครับ 15.2 กิโลเมตรต่อลิตร ภาษีถูกร่ำครับเครื่องยนต์ 1.9 ปีแรกเนี่ยอยู่ที่ 2,492 บาท บ่แพงเนาะ เดี๋ยวพาอาจสไว้ไปเมืองรถกันเนาะนี่ คันนี้สีน้ำเงินกันบูครับ สีน้ำเงินกันบู มันยังเมืองรอบขั้น เอกสารกาโบยุ่งยากครับ เอกสารแสดงอาชีพก็ออกได้เลยนะครับล้อแม็กงามบ่ครับอ่ะ
โอ้งาม
ล้อแม็กขนาด 18 นิ้ว ยาง Bridgestone นะครับ ตัวนี้มันคือเฮ็ดให้ล้างง่ายนะครับ ฝาขอบปิดเพลาไว้
ครับ
นะครับ เป็นดรัมเบรกด้านหลังขนาด 15 นิ้ว ถ้าเป็นด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกนะครับ ขนาด
ตัวนี้ก็สวยนะ
ครับผมเป็นแบบ built-in นะครับ ถูกติดตั้งมาจากโรงงาน ใหญ่แข็งแรงมากขึ้นลงได้ง่ายนะครับ นี่ข้างหน้าก็เป็นดิสเบรกขนาด 17 นิ้วนะครับ คาลิเปอร์แบบลูกสูบคู่ พร้อมครีบระบายความร้อน ระบบการสั่นสะเทือนนะครับ เป็นแบบปีกนก 2 ชั้น คอยล์สปริงและเหล็กกันโคลงนะครับ รถยึดเกาะถนนได้ดี เข้าโค้งได้อย่างมีประสิทธิภาพ สวยงามบ่ครับไอ้
งามงามงาม
นี่ตัวท็อปพิเศษต้นเขาก็คือ ตัวนี้เป็นโครเมียมเดี๋ยวราวหลังคานี่ราวหลังคาถ้าเป็นรุ่น S ไม่มีราวหลังคาออปชั่นหรูหรากว่าตัว
ตัวนี้นะ
S ครับผม
ตัวนี้ก็มีไฟพร้อม
ผ่อนกับบ่แพงเพราะว่ามันในส่วนลดหลายนะครับ 253,000 บาท นี่ข้างหน้ามึงด้านหน้ากัน กระจังหน้า ตัวนี้ตะแกรงเนาะเป็นแถวตรง ช่องระบายอากาศมันจะใหญ่ เพื่อที่จะระบายความร้อนให้อินเตอร์คูลเลอร์ให้ก็หม้อน้ำนะครับไอ้
แม่น
รถมันก็แล่นได้เต็มที่เพราะว่ามันระบายความร้อนได้ดีเนาะสีนี่งามบ่ครับ
สีนี้ละมักเลยล่ะสีนี้
สีน้ำเงินกันบลูนะ
งามงาม
ก็มองดูมันเป็นสีน้ำเงินอยู่แต่ว่าถ้าในรูปนี่จะออกเป็นสีดำเลยนะครับลูกค้าว่ากันเนาะ
สีมักเลย
ไอ้สไลด์นะครับ เชิญขึ้นหน้ารถด้วยครับผม ดูภายในก่อนมันรู้ราไหมนะครับ ประตูเป็นแบบ smart keyless นะครับ กดได้เลย 3 เมตร ทั้งเปิดทั้งปิดนะครับ นี่ขึ้นมานั่งมึงครับ สวยงามบอโอ้ยหูหราเอาการเลยนะครับ
โอ้ขอทา
ไอ้สไลด์ขึ้นมานั่งมึงครับนั่งมึงดูทัศนวิสัยว่ามันการออกแบบด้านหน้ามันโอเคไหมนะครับ เบาะปรับไฟฟ้ามีปีกอกกระชับนะครับ นั่งอย่างลดความเมื่อยล้าได้แต่จ้องมานี่เดี๋ยวผมติดกล่องบันทึกอุบัติเหตุให้เลย นี่ผ่อนกับแพงนะครับ เพราะว่าส่วนลดมันหลายเนาะเกียร์เป็นเกียร์ MT 6 Speed นะครับ Hill Descent Control มีให้นี่ตรงนี้สามารถเปิดปิดได้ความเร็วบ่เกิน 30 นะครับที่เขาทำงาน ได้ทั้งเดินหน้าได้ถอยหลังแอร์อัตโนมัติมึงเนี่ยปุ่มแอร์จอกลาง สตาร์ทเครื่องยนต์ก็คือเหยียบคลัตช์กดปุ่มสตาร์ทลองสตาร์ทดูพี่ เหยียบคลัตช์ก่อนกุญแจอยู่ในรถอยู่ตอนนี้กดปุ่มสตาร์ทดู ว้านะครับ นี่ จอใหญ่เลยเนาะ นะครับ จอ LED ก็เป็นแบบนี้นะครับ
อืม
สวยงาม
ขอท่าขอ ท่า
Cruise Control มีให้ล็อกความเร็วได้ที่พวงมาลัย สั่งการด้วยเสียงได้นะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังมาเลยพรีเมียมมาก วัสดุ soft touch แบบ งานหรูหรานะครับ ตรงแผงประตูก็หรูหรามากนี่ดู นะครับ
แต่เวลาปิดเลยเนี่ย
กระจกเป็นแบบตัดแสงนะครับ ตัวนี้ตัดแสง
อืม
ตอนดับเครื่องลูกค้าก็สามารถกดปุ่มสตาร์ทเหมือนเดิมนี่แหละครับ ดับเครื่องเนาะ
เหยียบคาดเหยียบคาดพร้อมบ่
นี่ ไม่ต้องเหยียบครับ หน้าจอสามารถแยกได้นี่ อันนี้บ่แยกหน้าจอ
อืม
นะครับ ถ้าแยกหน้าจอคือออกมาแบบนี้ เพื่อลูกเล่นมันเยอะนะครับ อันนี้เป็นแยกหน้าจอ
แอร์นี่มันเปิดอัตโนมัติเลยบ่
อัตโนมัติแยกฝั่งได้ single zone dual zone นะครับ นี่ AC นี่คือปิด AC ปิด Air อันนี้ AC เปิดคือทำงานนะครับ เนาะ แยกฝั่งก็ตรงนี้หรือเปล่า
อืม
นะครับ นี่ตรงนี้ ปรับ อันนี้คนละฝั่งกันเนี่ย อันนี้21อันนั้น25นะครับ กดตัวนี้ออกก็คือล็อก เท่ากัน ราคาล้านกว่าบาทแต่ว่า ยอดจัด700,000กว่าบาทนะครับ ส่วนลดร้าย เนาะ มาเมืองด้านหลังครับไอ้
อืมเบาะก็งามเนาะเนี่ยเบาะ
มาดูด้านหลังก็กว้างขวาง
ก็งามพี่น้องเอ้ย
มีแอร์ตอนหลังให้ เสียบ USB ได้นะครับ
อืม
สวยงามมากเนาะ
นี่มันเสียบโทรศัพท์
นี่ ที่วางแก้วน้ำก็มีให้ อันนั้นเชือกพับเบาะนะครับ ดึงขึ้นแล้วก็พับเบาะมีแม่แรงอยู่ด้านหลังนะครับ
อืม
ก็ถือว่ากว้างขวางเลย
สวยงามจริงๆ
เนาะ
อันนี้แอร์
นี่
อันนี้ตัวยังมันหัน
ตะขอครับผมตะขอ
ขอเกี่ยวน้ำ
เกาะ
เกาะถุงพลาสติก
ห้อยของได้
ห้อยของได้
นะครับ ลำโพงแบบ surround sound มีให้ ไฟฟ้าด้านหลังเส้นแดงๆนี่
เบาะงามดีวะเนาะ
บองามดีครับ รบกวนไอ้สวัยมาเมืองด้านหลังหน่อยครับด้านหลัง ด้านหลังเนาะ นี่กันชนท้ายแบบนี้นะครับ จะเรียกว่าเป็นกันชนท้ายแบบ2 step เป็น2พักนั่นเอง เรดาร์จะอยู่ด้านในกันชนท้ายนะครับ blind spot กับ RCTA จะใช้เรดาร์2ตัวนี้ตรวจจับ กล้องมองหลังมีมาให้เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ กล้องเปิดฝาท้ายมั้งครับไอ้ นี่ กว้างขวางมาก ความยาวของกระบะท้ายอยู่ที่ 1,571 มิลลิเมตรนะครับ แข็งแรงนะครับ ตัวนี้โบแมนโซนะครับ เป็นแบบเล็กหู
เล็กเกาะ
ประคบกันนะครับ โอเค จ้องเลยบ่ครับไอ้จ้องเลยเนาะ
จองเลยครับจองเลย
จ้องเลยเนาะครับ เดี๋ยวเตรียมเอกสารให้สัญญาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะได้แจ้งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับ
ครับ
โอเค เดี๋ยวไอ้ดื่มกาแฟโอวัลตินก่อนเนาะ
ครับครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับผม ตอนนี้นะครับรถ Mazda BT-50 นะครับ ตัว SP ก็เหลือไม่กี่คันแล้วนะครับ ได้ส่วนลดเยอะมากเลย ท่านไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อบ่าวธงเมืองศรีมาได้นะครับ ตามช่องทางใต้ลิงก์นี้ ผมยินดีรับใช้บริการ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ ไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้นะครับบ่าวธงเมืองศรีก็ขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณครับ